อ๋อสวัสดีครับ ผมเด็กชายจิรกรครับ วันนี้เราจะมารีวิวสวนสัตว์โคราชกันนะครับ นี่ครับ เต่าครับโซนแรกที่ผมผมมาดูนะครับ เต่าตัวใหญ่ๆเลยครับ ใหญ่มากๆเลยอะ ฮะ อันนี้เพื่อนผมก็เรียกมาดูอีกัวน่า แต่ว่าอีกัวน่านั้น อยู่ไหนครับ <laughs> พวกผมไม่สามารถหาได้ อืม อยู่ไหนอะ ไม่รู้ครับ ผมก็เลยมาดูอีกกรงหนึ่งโอเค นี่ไง เป็นตัวเลย หน้าตาดูเป็นมิตรนะครับ ดูดิ น้องเป็นมิตร เงี้ย เอ๊ะ <laughs> หน้าตาน้องดูเป็นมิตรมากเลยนะครับ กัดคนไหมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ครับ แต่ว่า ก็ก็อีกัวน่าครับ กัดคนไหมไม่รู้ นี่ครับ ผมก็อัดคลิปตามปกติ อ่ะ ผมชี้อ่ะชี้ ชี้ นี่ อีกัวน่าครับผม มาครับ <laughs> แวะผ่านทางเจอจระเข้ขอเล่นนะครับ เออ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  เนี่ยเราเล่น อันนี้งูครับงูอนาคอนด้าครับ นี่ครับงูอนาคอนด้าครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ครับ นี่ ผมกับเพื่อนกับไอครับ ตีดิโป้ง ไง ต่อไปครับมาดูจระเข้ครับจระเข้น้ำจืด เออ อืมจระเข้ไม่มีอะไร มันก็น่ารักดีครับ <laughs> เฮ้ย เรามาดูจระเข้ครับจระเข้กำลังออกมาจากน้ำ ปึ้ม ว่ายน้ำแววแวว โผล่มาแล้ว สีน้ำสีดำๆหน่อย แม่น่ารักว่ะ แต่ไม่ได้ครับ กัดคนครับ นี่ สินี่นี่อยู่คู่กับมันนะครับ นี่จระเข้ตะขบ ตะขบนะครับ ตะขบ นะตะขบ ใช่ไหมถ้าผมถ้าผมจำได้ก็คือชื่อว่าตะขบเป็นจระเข้ จระเข้อู้นอนอยู่นู่นสีดำเลย ทำไมน้องตัวดำสีดำน่ารักดี นะคือตัวอะไร คืออะไรอะ American up alligator ไม่กัดคนหรือเปล่าวะ กัดแหละยังไงก็กัดทุกตัวแหละพวกสัตว์อย่างเงี้ย นะครับ ท่านผู้ชม ในตอนถ่ายผมกลัวอะไรที่สุดกลัวโทรศัพท์ตกครับกลัวจริงๆครับ นี่ ผมให้ดูอีกรอบอีกตะขบ ตะโขมหรือตะขบไม่รู้ครับลืมชื่อ ผมจำไม่ได้ผมไม่แน่ใจชื่อครับผมเลยเรียกตะโขมมาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาดูลิงนะครับ ลิงก็ตามภาษาเรียบไม่ค่อยมีอะไรมาก แค่ ธรรมดา แต่ว่าไม่รู้โหดไหมดูก่อน นะครับ เออ ขี่จักรยานมา เออดูสิครับ นี่ แล้วก็ แล้วก็เนี่ยครับนี่ครับลิงโหนมาแล้วเฟ้า มันก็คือบรรพบุรุษ บรรพบุรุษของเรานะครับ ถ้าเรียกง่ายๆ นะครับ นี่ครับโหนโหนโหนไปโหนไปบีบีจุดหมายนะครับมาดูโดฟลามิงโกกันครับ นี่ สีก็ แตกต่างครับอยู่เป็นฝูงนะครับให้เพื่อนหลบหน่อยครับเกะกะครับ พอดีเพื่อนขวางทางนะครับในการดึงแล้วมาดูนกแก้วกันต่อด้วยครับ เนี่ยนกแก้วครับนกแก้ว นี่นกแก้ว สีน่ารักมาก สดใสเหลือเกินตามภาษานก นกแก้วครับสีสดใสอยู่แล้วครับตามธรรมชาติยี่เลยนิ้วโป้งไป เรามาดูชะมดครับชะมด ชะมดที่กำลังกิน ใบไม้หรือหญ้าอันนี้ไม่แน่ใจครับ แต่จะเป็นสีเขียวๆเส้นๆนั่นแหละที่ ชะมดกำลังกินแต่ชะมดถ้าจำไม่ผิด ชอบกินมดนะครับถ้าจำ ถ้าหลักตามธรรมชาติ ของชะมดอยู่แล้วก็น่าจะ ก็ก็ก็ประมาณนั้นเนี่ยคาปิบาร่าครับ ส่วนทางขวาที่เป็นชุดคาปิบาร่าอันนั้นก็อันนั้นแฟนผมครับ <laughs> ผมพาแฟนมาดูคาปิบาร่าเพราะแฟนผมใส่ ใส่นะครับนี่ เนี่ยลูบหัวแฟนไปหนึ่งทีครับ <laughs> คอนเสิร์ตนี่กำหมัดแล้วครับจังหวะนี้ <laughs> ผมก็ ถ่ายไปครับมารีวิวคาปิบาร่าแล้วก็ ถ่ายกับแฟนไปด้วย <laughs> นี่ มาลูบหัวหน่อยน้ำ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 นี่ คนโสดลุงคนโสดหมั่นไส้แล้วครับจังหวะนี้ เอาละก็ นั่นแหละมีพบ แล้วเราก็ยังไงก็เราก็ต้องมีกลับนะครับ เดี๋ยวกลับไปที่โรงเรียนแล้วก็กลับบ้านกันครับจากสวนสัตว์โคราช เอานิ้วโป้งมาเลยครับนี่ครับ จบคลิป